เช้าวานนะคะ ป้าทุนดีตกใจนะดูเลยค่ะ ทุกเช้าจะมีนกหว่าวเนี่ยมาร้องบนต้นมะกอก ซึ่งสูงใหญ่มากเลยในบริเวณบ้าน แต่เช้าเนี้ยมันเงียบสนิทเลยอ่ะพอเปิดประตูมาก็เห็นว่าเจ้านกหว่าวเนี่ยลงมาแน่นิ่งนะคะ ป้าก็ทบทวนว่าคืนวานเนี่ยมีพายุ เข้าใจว่าเขาคงหลับแล้วตกลงมา ประมาณสักตี 3อะค่ะได้ยินเสียงแมวข้างบ้านอะ แมวสู้กับอะไรสักอย่างหนึ่งอะเสียงดังมากๆเลย ป้าก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะคะ เจ้านกหว่าวเนี่ยที่เป็นเพื่อนป้าทุกเช้าอ่ะเขาตายค่ะ เศร้าจริงๆเลยสำหรับป้านะ ตอนนี้นกหว่าวอ่ะหายากมาก แต่เนื่องจากว่าบ้านป้ายังมีสุมทุมพุ่มไม้อ่ะเป็นที่อาศัยของนกนานาชนิดค่ะ เขาเป็นเพื่อนป้ามาหลายปีวันนี้ขาดเขาแล้ว ขอบคุณนะคะที่ติดตามช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะค่ะ